เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สองช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ Last Eleven นะครับ มาดูการลง rank ในแผนระบบ สามห้าสอง นะครับ เล่นแบบ Top Form เล่นยังไงมาดู คลิปนี้มีให้ชมจุใจ สี่ แมตช์เต็มๆนะครับ มาดูวิธีการขึ้นเกม วิธีการเล่นเกมรับ นะครับ แล้วก็ การถ่ายบอล การเลือกตัวผู้เล่นนะครับ ว่าเล่นประมาณไหนอ่าเริ่มเลยครับ ก็ เปิดมานะผมก็จะใช้ ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัวเป็นตัวลำเลียงบอลขึ้นมานะ แล้วก็ถ่ายไปตรงกลาง ออกซ้ายขวาเพื่อหาช่องนะครับอ่า ก็มีเวลาเติมขึ้นมา เนี่ยครับ หาช่องครับจ่ายง่ายๆครับ หาช่องเนี่ยวน หน้ากรอบ ดึงกลับ อองลีแม่งโยกไปเปิดเองนะครับลูกนี้เปิดเข้ามา บอกตรงลูกนี้ฟุกนะ ไม่คิดว่าจะหม่งได้นะครับ คู่แข่งก็คงคิดเหมือนกันว่าไม่น่าจะหม่งได้นะครับถ้าผมโดนลูกแบบนี้ผมก็มองว่า มันก็ไม่น่าจะทำได้นะแต่ก็เกิดได้นะ ถือว่าโชคดี นะครับ มาดูวิธีเล่นเกมรับ ผมจะคุมไลกาดเป็นตัวหลักนะครับเวลาเล่นเกมรับนะจะใช้ไลกาดเพราะไลกาด work rate กลางๆ มันจะไม่ค่อยวิ่งค่อยเติมเท่าไหร่นะครับลูกนี้โรนัลโดหมุนก็พลาดนะครับ ตัวนี้ผมคุมฮัมซิกอยู่ก็สวิตตัวไม่ทันแล้วนะเอาฮัมซิกวิ่งไปดักเลยครับ แต่ว่าให้ตูรามมาดักด้วยกองหลังที่สองนะ จังหวะนี้ขึ้นกับลูกมาที่ชิโนล่าปาดมาที่โอเวรัน โอเวรันแทงยัดเข้ากลางที่ฮามซิกแทงมาที่ชิโร่โดนตัดบอลนะครับ จังหวะนี้ บังคับวิลานะวิลายืนต่ำกว่าตัวไหนยืนต่ำกว่าบังคับตัวนั้นนะครับแล้วกดหลังที่สองตัวที่ใกล้สุดไปกวนข้างหน้าเขานะครับ แกเรตเบลสับมาแล้วครับลูกนี้ เปิดเข้ามาบล็อกได้ ลูกนี้สวนกลับโอ้โห นี่ครับนาซาร้อยห้า บอกเลยแม่งเซฟจังหวะจังหวะที่เราคิดว่าโดนแน่ๆนะครับ นาซาช่วยได้นะครับ มาดูการขึ้นเกมตอนนี้นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจะหมดครึ่งแรกแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะขึ้นเกมทางปีกนะส่วนใหญ่เพราะมันมีที่ว่างให้เล่นเยอะนะครับ มาที่ อาร์ ไน อาร์ ไน แทงมาที่อองรีอองรีได้บอลอยู่ครับอองรีสับมาตรงกลาง ใช้คู่กลางมาตัวถ่ายบอลนะครับไรกาดจังหวะนี้ฮามซิก ชิโนล่า ชิโนล่าแทงมาที่ฮามซิกไม่ได้ครับนี่อันนี้แทงเหลืองนะ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะครับแทงเหลืองโอเคตรงนี้ดักบอลไว้ได้นะครับที่เวียร่า เวียร่าปาดมาลูกนี้อานายแทงแรงมาแล้วก็ปัดจอเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ผมปัดจอเอานะแต่ว่า ใช้วิธีการปัดช้าๆนะครับปัดช้าๆคือกะจังหวะว่าเราได้บอลแน่ๆแล้วปัดช้าหน่อยลากช้า ถ้าลากไวมีโอกาสออกเยอะโชคดีที่ฮัมซิกผมเท้าห้าห้ามันก็เลยทำให้องค์ประกอบมันครบถ้วนนะแต่ถ้าเกิด เท้าสี่เนี่ยอาจจะต้องทำช้ากว่านี้นะครับ ยังทำได้หมดนะครับปัดจอสับเสิร์ฟทำได้หมดนะแต่จะจังหวะมันจะช้าลงประมาณหนึ่งจังหวะครึ่งนะโดยประมาณ ไปครับมาที่โอไวรัน บังโอ ชิโนล่าแทงมาที่อานายอานายสับลูกนี้ก็ติดครับ คือมุมมันมันเล็กไปนิดนึงนะ มุมมันแคบมันเลยสับติด ฟานบัตเทนจ่ายติดติดลูซิโออ้าวเสียฟาว ชิโนล่าต่อขึ้นมาครับโยนมาลูกนี้มงไม่ได้ ติดที่ไรกาดโอ้โหฮัมซิกโดนกระแทกทีหายไปเลยนะครับ เวลาตัดบอลได้แทงขึ้นหน้าเลยทันทีแล้วก็โยกหาจังหวะให้เพื่อนแล้วก็จ่ายติด แพทนี้มันจ่ายยากจริงๆนะครับโยกไปนิดนึงก็ติดแล้วนะ นี่ครับ hard tackle โอ้ลูกนี้หยุดยาวครับชิโนล่าสับมาแล้วลูกนี้ยังไงดีเอายังไงโยกหลบหรือชิปยังไงดีแล้วไม่ทำอะไรเลยครับ จังหวะเมื่อกี้คือคิดไม่ทันนะว่าจะทำอะไรดีหลังก็วิ่งเข้ามาประตูก็วิ่งเข้ามา ก็เลยพลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไร สกอร์อยู่นำอยู่สองสกอร์ ฮานายแทงมาที่ชิโนล่าเลนเชงอัดห้างนี้ก็ทำไม่ได้แล้วนะเลนเชงอัด ติดหมดนะครับลูกนี้โอ้โห ปั่นคมๆลูกนี้ยังโดนปัดไว้ได้ มาลูกนี้ครับ โดนสวนกลับมาที่ กาเลตเบลหรือเปล่าวันบัตเทน คาร์ลสเคเลียเพิ่งลงมาใหม่ครับฟิตครับสับเก้าสิบไปทีหนึ่งชิโนล่าชิโนล่าเดินแล้วก็ส่งลูกนี้รอบอลไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับบังคับ ซี ดี เอ็ม ก็ใช้นี่ลูกนี้โดนแล้วเรียบร้อยโอ้โหโดนวิ่งแซงเห็นเลยนะครับ เวลามันช้ากว่านะแล้วเขาปุ่มเหลืองมันทำมาดีนะสำหรับภาคนี้ ก็มีพื้นที่ให้กองหน้าวิ่งแบบไปหลังลายได้เยอะขึ้นนะครับ ก็น่าจะจบไปที่สกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับ แพทนี้ในระบบ สามห้าสอง นะ เดี๋ยวมาดูสถิติหลังเกมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ของผมก็ยิงสามเข้ากรอบสามเป็นประตูสอง คู่แข่งอีกสามเข้ากรอบสองเป็นประตูหนึ่ง โอกาสครองบอลใกล้ๆกันครับ ความแม่นยำในการส่งถือว่ายังต่ำกว่ามาตรฐานนะ มาตรฐานผมเคยเคยบอกไว้คลิปที่ผ่านมาก็คือแปดสิบห้าขึ้นไปนะครับ โอเค มาชมเกมที่สองกันครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นแผนสามห้าสองใน patch ใหม่ของเรานะครับ มาดูว่าสามห้าสองเขาเล่นกันยังไงแบบ top form นะ อันนี้แบบ top form เลยนะครับ คลิปนี้ขออวยตัวเองนิดนึง เวลาเพื่อนๆเข้ามาดูจะได้จะได้พอเข้าใจว่าสามห้าสองมันเล่นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากว่าแผนสามห้าสองนี่มีหลักการเลือกตัวผู้เล่นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวไหนเป็นตัวที่ ต้องใช้เลยนะ เอาแบบต้องใช้แล้วก็เหมาะสมกับแผนนี้นะครับ ทีมนี้ถือว่ายังไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ น่าจะสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับตัวผู้เล่น มาที่อานายครับ สับไปทีนึงแล้วแทงมาที่ชิโนล่า จิโนล่ายังได้อยู่หน้ากรอบโยกไปโยกมา จังหวะนี้ว่างครับ โรนัลโดพลิกแล้วยังไงดี จังหวะบอลมันหลุดเท้านะ เอายังได้ที่เวียร่ามาที่อานาย อานายหลุดมาได้ยังไงแล้วก็ยิงเสาแคบไปเลยนะครับ จังหวะนี้กลางเราดีนะกลางเราตัดบอลได้แล้วสวนกลับไวครับแทงทีเดียวถึงข้างหน้าแล้วโยกหายไปเลย มาดู เกมกันต่อ ผมสีเขียวแล้วนะไม่ใช่สีเหลืองแล้วนะผมสีเขียวแล้ว เดอะบรอยปั่นลูกนี้โอ้โหเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับของแท้ว่ะ แล้วมาที่เดอะบรอยลูกนี้ครับนาซารับไว้ได้ โอ้ โยนมาลูกนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับปาไกลไม่มีก็อย่างนี้ครับ มาที่แฟรงค์ไรกาแทงมาที่อานายโอ้ยอานายจับบอลไม่ติด ลูกนี้ บอลอยู่ที่อองรีตอกมาแล้ว จ่ายมาที่แลมพาร์ดแลมพาร์ดกดเลยไหมแลมพาร์ดโยกทีนึงแล้วปั่นลูกนี้ซาโดดบินปัดไว้ได้ครับ บอกเลยว่าไม่แลกไม่ได้แล้วนะเอ็ดวินฟานเดอร์ซามันหมดแล้วด้วยครับกิจ ใครไม่แลกมาถือว่าพลาดเลยนะครับมาที่โรโตคาร์ลอสแทงมาที่อานายครับ อานายสองต่อหนึ่งยังไงดีโยก เพื่อนวิ่งไปแล้วแทงลูกนี้ครับเรียบร้อยมาแล้วครับดาวิดชีโนล่าสเต็ปการโยกกลับล็อกกลับดึงกลับหมุนเอาจนหลุดนะ แล้วก็ปั่นไปง่ายๆนะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่ basic นะ basic ก็คือพยายามใช้อนาล็อกครับคุมอนาล็อกผมบอกผมไม่ได้เก่งนะแต่ว่า คือเราต้องฝึกอะตรงนี้จังหวะเมื่อกี้เนี่ยต้องฝึกให้ดี เมื่อกี้ใช้อนาล็อกอย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะครับ ทำได้เหมือนกัน มาต่อกันครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปจบไปที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ มาต่อที่ครึ่งหลังครับ ก็จ่ายออกปีกเหมือนเดิมนะครับโอไวรัน ลูกนี้เช็คเล้าไก่กันนิดนึงไม่ถึงนะไม่ถึง จังหวะอย่างเมื่อกี้ครับถ้าเรายังไม่ได้ประตูนะไม่ควรทำนะครับ เพราะว่าหรือเป็นช่วงกลางๆเกมหรือต้นครึ่งหลังยังไม่ควรทำนะ เพราะว่าถ้าเราโดนโต้กลับมาแล้วเนี่ยเสียหายถึงแพ้เลยนะครับ อย่างน้อยเรามีสกอร์ตุนไว้ตั้งหนึ่งลูกยังพลาดได้สองลูกยิ่งดีทำได้นะครับแต่ไม่ควรทำตั้งแต่ต้นต้นเกมแรกๆนะ เอาตัดได้ที่ชิโนล่า แทงมาที่อานายอานายโยกปุ๊บ หนึ่งทีสองทีสามที ยังได้อยู่ลูกนี้อานาย ดึงกลับมาก่อน มาที่ฮามซิก ปาดมาตรงนี้โอ้โหอานายปัดจอไม่ได้ครับติด เฮวินเดอร์บรอยตอเรสตอกมาลูกนี้ก็เสร็จ โรเบโตคาร์ลอสสิครับ แฮมซิกไต่บอลเร็วมาที่ชิโนล่าโอ้โหหักลูกนี้หายเลยครับหลังหักแล้วก็เรียบร้อยครับกดเลียดๆไปที่ เสาไกล เนี่ยครับคือเวลาได้บอลแล้วอ่ะพยายามอย่าพึ่งพลิกบอลไปข้างหน้าครับ ดูจังหวะกองหลังเขาด้วยแล้วดูพื้นที่ที่เราจะวิ่งไปต่อได้สำหรับตัวเรานะ แล้วก็มองเพื่อนไปด้วยในตัวว่ามีใครเติมมาหรือเปล่านะครับ ในจังหวะที่เราพลิกตัวเนี่ยเราควรจะมองแล้วก็เตรียมการสั่งการด้วย trigger run หรือการปัดจอลงนะครับพูดผิด ปุ่มเหลืองปัดลงนะฮะเพื่อทำ one two นะครับอ่ะต่อกันมาดูกัน จังหวะนี้ เนี่ยครับทำ one two ครับนะ แล้วแต่อานายหลุดมาแล้วครับ ลูกนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ ยิงทำ one two ไว้แล้วนะเพื่อนกำลังวิ่งเติมมาข้างหลังเห็นไหมโยฮันครับ แต่ว่า จังหวะอานายมันพลิกแล้วมันหลุดก็เลยต้องไปต่อเองนะครับจังหวะนี้ โยฮันครับได้บอลอยู่โยฮันครับยังไงดีโอ้โหลูกนี้หวานหวานเลยครับแทงเหลืองเรียบร้อย อ้าวห้าลูกแล้วเหรอนาทีที่แปดสิบหกครับนำไป ห้าศูนย์ เนี่ยครับ top form เป็นอย่างนี้ ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ น่าจะเก็บสกอร์นี้ไว้ได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็ห้าประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเรามาดู สถิติหลังเกมกันว่า เป็นยังไงบ้าง อ๋อของผม ยิงหกเข้ากรอบหกเป็นประตูห้านะครับคู่แข่งยิงสองเข้ากรอบสองเป็นประตูศูนย์ โอกาสครองบอลผมน้อยกว่านะแต่ว่าเนื่องจากเราส่งแม่นนะครับแล้วก็จังหวะเรายิงเราคมด้วย ส่วนความแม่นยำในการส่ง แปดสิบสองนะครับยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน มาต่อกันที่เกมที่สามกันเลยครับไปกันแบบจุๆนะ อันนี้ผมกลับมาใส่สีเหลืองแล้วนะครับ นานๆทีมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะก็พยายามจำแล้วกันถ้าผมลงไปก็น่าจะเป็นสีเหลืองซะส่วนใหญ่นะครับอันไหนที่ไม่ได้บอกว่าผมสีอะไรนะก็เป็นสีเหลืองนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นวิธีการเล่นแผน สามห้าสอง แบบ Top Form นะครับ ก็ไปดูวิธีการขึ้นเกมเอาปาดมาด้านข้างนะครับติดอีกใจเย็นๆนะครับเวลาเล่นปาดมาแล้วครับ จังหวะนี้ชิโนล่ามาที่อาร์นายอาร์นายโยก แทงมาที่อองลียังได้อยู่ที่อองลีครับอองลี เลนเชงแล้วก็ปั่นอื้อหือเซฟได้ไงวะ จังหวะนี้มันต้องหายแล้วนะถ้าเป็น patch เก่านี่คือหายครับ patch นี้ประตูแม่งเก่งหลังก็เก่ง เอาเรื่อง ถอยตูรามกลับไปครับแล้วก็ สวิตช์มาที่ ไหลกาด โดนแล้วมาลูกนี้ อือหือเอ็ดวินฟานเดอร์ซา จริงๆแล้วไม่มี skill ขว้างไกลนะแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้พลาดบ่อยนะครับไม่เหมือน patch ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยเล่นดอนนะ ดอนไม่มีขว้างไกลแต่ว่า ปาพลาดบ่อยมาก แต่สำหรับ patch เนี้ยไม่มีขว้างไกลแต่ว่าผมมองว่ามันน้อยนะสำหรับเปอร์เซ็นต์ที่พลาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปาถึงนะ โอเค มาที่จังหวะนี้โดนตัดบอลไปได้นะครับจ่ายบอลไม่ดีมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์ เมสซี่ชิปมาให้ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ปาดต่อมาที่เปเล่โดนสกัดไปได้แล้วยังไง เปล่าไหมโอ้ล้ำหน้าโอ้โห นึกว่าโดนซะแล้วครับ ลูกนี้แทงมาให้เมสซี่ไม่ได้โดนสกัดออกไป ได้บอลที่เมสซี่ครับเมสซี่ใช้ skill เข้ามาแน่นอนครับ โยกทีหนึ่งไม่ได้ครับอองรี ลูกนี้กระดกมาเลยครับเหลืองยกเหลืองแล้วก็เรียบร้อยครับยกเหลืองมาง่ายๆครับ จังหวะเมื่อกี้นะถือว่าแฮมซิกทำดีนะครับก็คือ ฉีกตัวประกบมาก่อนหนึ่งตัวทำให้เราได้เปรียบนะครับก็คือสองต่อสามนะ เราบุกสามเขามีสอง ทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นนะครับ ก็พยายามเวลาได้บอลตรงกลางเนี่ยเวลาตัดบอลได้แล้ว เวลาแทงบอลขึ้นหน้ามานะครับระวัง แล้วก็พยายามพลิกหาช่องให้ได้ทำไงให้ตัวประกบเขาพลาดตำแหน่งเป็นหนึ่งตัวให้ได้นะครับ มันจะทำให้เรามีช่องในการบุกเพิ่มมากขึ้น อันนี้แนะนำไว้ ส่วนใหญ่ที่ลูกที่ผมได้ประตูก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราได้โอกาสสวนกลับนะ ก็ตรงกลางเราจะพลิกพลิกให้หายไปก่อนหนึ่งตัวแล้วครับแล้วก็จังหวะก็ต่อเนื่องได้เลย โอเคจังหวะนี้ตัดบอลไม่ได้ครับเสียเตะมุมครับ โคกทิ้งไม่ได้บอลอยู่ที่ชิโนล่า ชิโนล่าม้วนกลับมาก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบจ่ายขึ้นหน้านะงั้นเราเสียบอลแน่นอนนะครับ จังหวะนี้เรียบร้อยแล้วครับอานายโยกสับมาอองลีเติมมาแล้วครับอองลีครับยังไงดี โยน เนี่ยลูกโยนไม่ค่อยดีนะเท้าไม่ถนัดนะครับโยนไม่ดี เสียของเลย เอาลูกนี้ตัดได้กลางสนามมาเลยฮามซิกฮามซิก power shot โอ้โหลูกนี้ไม่น่าพลาดติดบล็อกเฉย เตะมุมสั้นครับ ปั๊บอองลีโยก โอ้โหไม่ได้ อ้าว ชิโนล่าได้เฉยลูกส้มหล่นพลิกยิงเฉย โอ้จังหวะนี้โดนบล็อกไม่ได้ครับแต่ชิโนล่ามาเก็บแล้วก็ปั่นเข้าไปเลย เนี่ยครับทำอะไรก็ดีไปหมดนะสำหรับสามห้าสองแบบ top form อานายตัดบอลได้ครับอานาย วีเอร่ามาที่ไลกาด แน่นอนครับต้องมาที่โอไวรันครับมันว่างอยู่ โอไวรันปาดเข้ากลางอีกที ตรงกลางมาเล็กฮามซิกตรงนี้ว่างไลกาดไลกาดหมุน โอ้โห ถ้าเป็นตัวอื่นนะไม่รอดนะครับพอดีไลกาดมัน skill สามดาวนะ ก็เลยลูกเล่นน้อยนิดนึง ค่าพลังการยิงก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ไลกาดยิง ตัดบอลได้ที่คาร์ลอสมาที่ฮามซิกฮามซิกโยกหายไปหนึ่งตัว นี่ครับจังหวะโยกตรงกลางนะ ชิโนล่าชิโนล่าโหสับเก้าสิบแทงมาที่อองดีตรงนี้หลุดไปที่ฮามซิกเรียบร้อยครับ เติมดีนะฮามซิกนี่ของดีฤดูหนาวเลยนะครับฮามซิกร้อยสี่เท้าห้าห้า คือจังหวะนี้ จุดเริ่มต้นมาจาก ชิโนล่าสับเก้าสิบแล้วนะครับ ตรงนี้ทำให้เหวอนะ พอเหวอปุ๊บมันจะหลุดขบวนหมดเลยครับ ลองนึกสภาพเราถ้าเราโดนมันจะเหวอเลยไอ้เหี้ยกันตัวไหนดีวะจังหวะเดียวกันเราก็คิดให้ได้เหมือนเขานะครับ คิดเหมือนเสมือนว่าเราเป็นเหมือนเขาเลยเราก็ทำเกมรุกแบบนั้นเลยก็จบไปแล้วนะครับสามประตูต่อศูนย์ สำหรับเกมที่สามเดี๋ยวมาดูสถิติท้ายเกมกัน ของผมยิงหกเข้ากรอบหกเป็นประตูสามนะครับคู่แข่งยิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งเป็นประตูศูนย์ โอกาสครองบอลห้าสิบสี่กับสี่สิบหก ความแม่นยำถือว่าห่วยเลยนะแต่ว่า แหมมันโอกาสจบมันมันคมเนาะก็เลย เก็บเกมนี้ไว้ได้ มาต่อกันที่เกมที่สี่เกมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิม มาในแผนสามห้าสองแบบ Top Form เล่นแบบไหนนะครับมาดูกัน ก็ผมก็มาในชุดสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับคู่แข่งก็สีขาว นะครับ คู่แข่งมา สี่สองสี่ นะน่ากลัวนะเกมบุก กองหลังผมมีสามอะเกมบุกเขามีสี่ เหมือนเดิมครับรายการถ่ายบอลตรงกลางครับมาที่ชิโนล่าตรงนี้ฮัมซิกแหลมมาแล้วครับเรียบร้อยไหม วิ่งช้าไปฮัมซิกได้ไหมยังได้อยู่ครับโอ้ฮัมซิก เห็นจังหวะไหมฮัมซิกวิ่งเติมขึ้นไปแหลมขึ้นไปแบบคือยังไงก็ต้องพลิกให้ได้นะครับแล้วก็ต้องจ่ายให้ได้โอกาสมาแล้วต้องจัดให้ได้ ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เพลย์แรก อย่างที่ผมเคยบอกในทุกๆคลิปนะครับเพลย์แรกสำคัญเสมอตั้งใจเล่นนะครับเพลย์แรกอย่าให้เสียบอล ถ้าเสียบอลมีโอกาสถึงเสียประตูนะเพราะตัวละครเรายังจัดตำแหน่งได้ไม่ลงที่นะครับ ยาย่าตูเล่โดนสกัดไว้ได้ครับที่ไรกาด อานาโยกสับ ชิโนล่า นิดเดียวชิโนล่านิดเดียว จังหวะนี้ตูรางกระแทกไว้ได้ มาที่ชิโนล่าครับมาที่โอไวรัน โอ้ไวรันจ่ายใกล้ไปนิดนึง จังหวะจ่ายใกล้ๆอย่างนี้นะครับระวังนะไม่ดีนะครับจ่ายใกล้ บอลอยู่ที่กลางสนามครับมาทางซ้ายที่องรีองรีวิ่ง ปาดเข้ากลางมาที่พอลสโค ยาย่าตูเร่ปาดไปสุดที่ขวาเลยครับซาเน่เรียบร้อย เทียรี่องรี ตูราม ฮามซิก โอเวรันครับ จ่ายลูกนี้กลับมาที่โอเวรัน ปาดมาที่ชิโนล่าชิโนล่าลูกนี้ครับหลุดมาแล้ว ชิโนล่าครับยิงไปที่เสาไกลสวยๆ ก็สองประตูต่อศูนย์นะครับในครึ่งแรก ลีลอยซาเน่ มาที่ดาวกลิช ดาวกลิชยังโยกอยู่หน้ากรอบเห็นซาเน่บ้างอยู่แล้ว power shot ลูกนี้อื้อหือ ชนคานดังสนั่นอองลีได้อยู่ป่ามาตรงกลางยังเซฟไม่ได้ที่เอ็ดวิน โอ้โห นัสซาเนี่ยลูกแบบนี้นะครับมันคล้ายๆ เด เค อาร์ นะครับผมบอกก่อน แม่งลูกปาฏิหาริย์แม่งมีเยอะแต่ลูกไหนบทจะเข้าก็คือเข้าไปเลยนะครับ แต่บอกกันว่ามัน ผมว่ามีไว้อุ่นใจกว่าสำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร้อยห้ากิดหนาวนะ พันธง มาชมเกมกันต่อในครึ่งหลังครับ รายกาดตัดบอลได้แล้วก็จ่ายมาที่ชิโนล่าลูกนี้โยกแล้วหลุดแล้วครับ ชิโนล่าไปเองเลยไม่จ่ายไปเองแล้วยังไงดีโยกกลับมาข้างในเลนเชงหนึ่งทีโอ้โห เอาลูกนี้ตัดบอลได้อยู่ ฮามซิกล้ำหน้าโอ้โห มาต่อเกมรับครับเอาตัดบอลที่ยองลีครับยองลี ยังจ่ายมุมแคบมาได้ฮัมซิกมาที่ยองลี อองลีอย่างนี้ปั่นโค้งๆโอ้โห ดาบิดเดเกอาร์นี่เอง โอ้โหลูกนี้น่าจะจ่ายนะแต่ถ้าจ่ายมีโอกาสล้ำหน้านะผมก็เลยตัดสินใจ สับเอาดีกว่า ดาวกริชมาที่เอโต้เอโต้โดนตัดไปที่เวลัน ไหลกาดไปตรงกลางที่โอ้โหจ่ายไม่ดีนะครับ จ่ายพลาดง่ายมากนะครับสำหรับแผ่นนี้ หน้ากรอบบล็อกไว้ได้หม่งได้ครับเตะมุมลูกนี้แล้ว ฟานเดอร์ซา วิธีแก้ปัญหาลูกปาไกลก็คือปาใกล้ครับ drop บอลลงพื้นแล้วก็ปาส่งไปที่ตัวกองหลังใกล้ๆนะครับ นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาของการไม่มี skill ปาไกลที่ง่ายที่สุด ไม่ต้องกังวลนะครับลูกนี้โอ้โหจ่ายมุมแคบไม่ติด อ่าโรเบโตคาร์ลอสแทงมาได้ที่อองรีโยลูกนี้สับเก้าสิบแล้วก็ไปแล้วครับ ไปไม่ได้ก็จ่ายกันมาตรงกลาง อาร์ ไนน์ แทงมาตรงนี้ที่ฮามซิกปั่น ไกลไปนิดนึงนะครับจังหวะนี้ ลนนะเอาตรงว่าลน ก็คือจังหวะมันไม่คิดว่าบอลจะมาถึง จริงๆทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับสำหรับลูกเมื่อกี้ก็จบไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ ก็นี่คือการเล่นแผน สาม ห้า สอง แบบ Top Form นะครับ ก็อยากให้เพื่อนมาดูกัน มาชมสถิติหลังเกมกันนะครับ ก็ของผมยิง สี่ เข้ากรอบ สี่ เป็นประตู สอง นะครับ คู่แข่งยิง ห้า เข้ากรอบ สาม เป็นประตู ศูนย์ นัดนี้ต้องยกให้เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นะครับ เป็น Man of the Match นะครับ เซฟจัด เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการส่งผม แปดสิบหก ถือว่าได้มาตรฐานของผมเองนะ แปดสิบหก เนี่ย ก็คือขั้นต่ำ book ไว้ที่ แปดสิบห้า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ การลุย rank ด้วยระบบ สาม ห้า สอง แบบ Top Form นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วได้ไอเดียเกิดแรงบันดาลใจ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกัน